ถึงราคามันจะถูก พืชสหรัฐส่วนใหญ่เป็นพืช GMO อันนี้ต้องระมัดระวังให้ดี ผมไม่ใช่ทุกประเทศเขาซื้อนะ บางประเทศเขาไม่ซื้อนะ เพราะเขากลัวว่ากินไปแล้วมีปัญหากับสุขภาพ เขาเขียนดีนะ เขียนเนียนมากเลยว่าเราจะมีมาตรฐานเท่าสหรัฐ เหมือนเรายกมาตรฐานขึ้น แต่บางอย่างมาตรฐานสหรัฐต่ำกว่าไทยนะครับ เช่นสารเร่งเนื้อแดงเป็นต้นในหมูเนี่ย ราคาชัดเจนทุกอย่างมีกลไกตลาดหมด แล้วทำไมสหรัฐจึงบังคับให้ไทยซื้อเครื่องบินเจ้าเดียว ซึ่งมันไม่มีกลไกตลาดอยู่เลยเนี่ย
ครับ
ยอมเขาซื้อทุกอย่างจนผมรู้สึกว่าตกลงเราเป็นเมืองขึ้นสหรัฐใช่ไหม
ผลิตภัณฑ์หลากหลายมากมายที่สุภาพโอสถ กว่า เจ็ดสิบ ปีและจะดูแลตลอดไป สุภาพโอสถ
ทีนี้ประเด็นที่อยากจะถามหม่อมกรต่อก็คือเรื่องเกี่ยวกับที่เขาเซ็น เอ็ม โอ ยู กันอีกฉบับหนึ่งที่เรียกว่าการที่จะให้สินค้าสหรัฐเข้ามาในเมืองไทย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เกือบทุกรายการเยอะมาก โดยเฉพาะสินค้าเกษตรแล้วก็สินค้าที่เรียกว่ารถยนต์ที่ผมสนใจก็คือรถยนต์หม่อมกรคิดว่าสินค้าเกษตรหรือว่าสินค้ารถยนต์สินค้าทั่วๆไปของสหรัฐเนี่ยมันจะมาตีตลาดประเทศไทยได้เหรอสินค้าเขาไม่แพงเหรอ
ครับ ต้องบอกว่าสินค้าเกษตรเขามีอันตรายนะครับอาจารย์
ฮะ
หนึ่ง สินค้าพืชเกษตรบางอันเป็นพืช GMO อาจารย์ฟังดีๆนะ
ครับ
เป็นพืชตัดต่อพันธุกรรม
ฮะ ฮะ
และถ้าเกิดมาสัมผัสกับพืชเรา แล้วพืชเราเป็น GMO ไปด้วยเนี่ย อาจารย์ต้องเข้าใจก่อน GMO ไม่ใช่ทุกประเทศเขาซื้อนะ บางประเทศเขาไม่ซื้อนะ เพราะเขากลัวว่ากินไปแล้วมีปัญหากับสุขภาพ ดังนั้นเนี่ย
ครับ
พืชสหรัฐส่วนใหญ่เป็นพืช GMO อันนี้ต้องระมัดระวังให้ดีนะครับมันมีเรื่องนี้แฝงอยู่ ถึงราคามันจะถูก เรื่องที่สองก็คือว่าอย่างหมูเนี่ยมันมีเรื่องสารเร่งเนื้อแดงอาจารย์
ครับ
มาตรฐานเขาอาจจะหย่อนกว่าเราอันนี้ แล้วเขาบอกให้เรารับมาตรฐานเขาเลยเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องดีนะอาจารย์
อืม
มันมีผลต่อสุขภาพ ดังนั้นเนี่ยการเข้ามาแข่งขันเยอะๆ
ครับ
ผมเห็นด้วย แต่เขาให้เราลดมาตรฐานลงไปรับมาตรฐานของเขาในการที่จะส่งมาเราเนี่ย ผมคิดว่าอันนี้อันตราย ต้องระมัดระวังนะครับ
ครับ
เวลาที่เขามาแบบนี้มันจะแฝงด้วยข้อที่เราเคยกังวลใจวันนี้เราต้องปลดออกไปเนี่ย เช่นมาตรฐานต่างๆเนี่ยเขาเขียนดีนะ เขียนเนียนมากเลยว่าเราจะมีมาตรฐานเท่าสหรัฐ เหมือนเรายกมาตรฐานขึ้น แต่บางอย่างมาตรฐานสหรัฐต่ำกว่าไทยนะครับ เช่นสารเร่งเนื้อแดงเป็นต้นในหมูเนี่ย อันนี้เป็นเรื่องน่ากังวลใจมากครับ
ก็ได้ฟังข่าวเรื่องนี้มานานเป็นปีๆแล้วในเรื่องสารเร่งเนื้อแดงเนี่ยแล้วก็รู้ว่าสหรัฐขายหมูในประเทศไทยไม่ได้เพราะเรื่องนี้ตั้งนานแล้วแต่เที่ยวนี้จะมีการยกเว้นพิเศษให้กับสหรัฐ เป็นพิเศษ
อืม
อืมก็เป็นเรื่องที่แปลกประหลาดมากแล้วก็มีการเซ็นสัญญากันชัดเจนมากว่าทุกอย่างจบแล้วนะฮะการเจรจาเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ น่ะของสินค้าสหรัฐเนี่ยด้วยการยกเว้นผมก็ยังรู้ว่าสัญญาทาสฉบับที่สองมาแล้ว
เหมือนเป็นเมืองขึ้นเขายังไงไม่รู้นะครับ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับ มันไม่เหมือนสมัยที่ฝรั่งเศสเอาเรือปืนมาจอดในแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็หันปืนใหญ่ไปที่วังหลวง มันไม่ใช่เลยนะครับ วันนี้มันไม่ได้มีเหตุการณ์แบบนั้นเลย ทำไมเราจึงต้องกลัวลนลานขนาดนี้ด้วย อันนี้งงมากนะครับ หลายประเทศยืนหยัดเพื่อความถูกต้องในการปกป้องประชาชนเช่นสิงคโปร์เนี่ยอาจารย์เป็นประเทศที่เสียงแข็งประเทศเล็กนิดเดียวเล็กกว่าประเทศไทยเยอะแต่เสียงแข็งมากนะครับแล้วก็ยืนหยัดบนผลประโยชน์ของคนของประเทศเขามาเลเซียเองก็เหมือนกันผมยังรู้สึกว่าเงื่อนไขของประเทศมาเลเซียเนี่ยดีกว่าไทยในหลายๆข้อเลยทำไมไทยจึงต้องยอมเขาทุกข้ออาจารย์นอกจากนี้แล้วเนี่ยยังมีการซื้อเครื่องบินอีกแปดสิบลำ
ครับ ครับ ครับ
เจ็ดแสนล้านบาทซื้อเครื่องบินแปดสิบลำใช่ไหมอาจารย์
ใช่ ถูกต้อง
ผมถามว่าถ้าเป็นเครื่องบินโดยสารเนี่ยเราจะไม่มีการแข่งขันแล้วใช่ไหมเราจะให้ Boeing เข้ามาเป็นเจ้าเดียวเลยโดยไม่ต้องแข่งขันอย่างนั้นหรือแล้วถามว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นประโยชน์ต่อประชาชนจริงหรือเปล่าและเวลาเราคุยกับสหรัฐนะครับเราต้องคุยด้วยเหตุผลว่าสหรัฐเป็นประเทศใช้กลไกตลาดถูกต้องไหมอาจารย์สหรัฐเนี่ยกลไกตลาดทุกอย่างนะน้ำมันเขาก็ราคาชัดเจนทุกอย่างมีกลไกตลาดหมดแล้วทำไมสหรัฐจึงบังคับให้ไทยซื้อเครื่องบินเจ้าเดียวซึ่งมันไม่มีกลไกตลาดอยู่เลยเนี่ยมันก็ขัดกับหลักการของสหรัฐเองอยู่แล้วบางทีเราก็ต้องกล้าต่อรองไปว่าเอ้ยอันนี้มันไม่ได้หรอกเพราะมันต้องมีการแข่งขันถ้าสหรัฐให้ราคาต่ำกว่า
ครับ ครับ
Airbus สิเราจะซื้อแต่ถ้าราคาไม่ต่ำกว่าเราซื้อไม่ได้นะเพราะมันผิดกฎหมายของเราอะไรเงี้ยเราก็ควรจะพูดไปนะครับเพราะว่ามันขัดกฎหมายการผูกขาดทางการค้าอาจารย์ก็รู้มันมีกฎหมายนี้อยู่แล้วเราไปเซ็นแบบนี้คืออะไรครับมันเหมือนเรากลัวเขามากซะทุกอย่างเลยต้องบอกว่าบางทีผมพูดอย่างเนี้ยเดี๋ยวก็จะมีคนต่อว่าผมว่าผมเก่งมาจากไหนทำไมผมจึงไปกล้าอะไรกับสหรัฐต้องยอมเขาสิเขาเป็นมหาอำนาจผมอยู่สหรัฐห้าปีเนี่ยสหรัฐเป็นเหมือนบ้านผมนะผมคิดว่าเราควรจะเอาชนะเขาด้วยเหตุด้วยผลว่าอันนี้มันไม่เหมาะประชาชนเราไม่เห็นชอบเราทำให้ไม่ได้จริงๆข้อไหนเราทำให้ได้เราจะทำก็เหมือนมาเลเซียครับดูเขาเซ็นเรื่องแร่หายากสิเขาเซ็นยังไม่ผูกมัดเท่ากับไทยเลยสหรัฐก็ต้องยอมด้วยเหตุด้วยผลกันไปแต่ประเทศไทยเนี่ยเหมือนกับยอมเขาสักทุกอย่างจนผมรู้สึกว่าตกลงเราเป็นเมืองขึ้นสหรัฐใช่ไหมสหรัฐเขาปืนมาจ่อเราเหรอครับในยุคนี้มันไม่มีหรอกครับประเทศเราตั้งอยู่ตรงนี้เนี่ยเขาไม่สามารถเอาปืนมาจ่อเราได้จริงๆเราเนี่ยเป็นไข่แดงของอาเซียนนะจีนก็อยากได้เราเป็นมิตรสหรัฐก็อยากได้เราเป็นมิตรแต่เราไปจำนนกับสหรัฐซะแล้วโดยที่แหมมันดูแล้วผมรู้สึกว่าหนักใจผมเคยพูดหลายครั้งนะครับจะคบกับตะวันตกต้องยืนเท่าตะวันตกเท่านั้นจึงจะไม่เสียเปรียบแต่ถ้าเราคิดว่าเราด้อยกว่าต่ำกว่าเมื่อไหร่เราจะเสียเปรียบตะวันตกแหลกลานเหมือนกับในอดีตที่เขาเคยชี้นิ้วสั่งเรามาตั้งแต่สมัยโบราณมาแล้วแล้วยึดดินแดนเราอันนี้ก็เหมือนกันครับเข้ามากำหนดทิศทางเศรษฐกิจเราหมดเราไม่สามารถกำหนดอะไรได้เองซื้อเครื่องบินเรายังกำหนดไม่ได้เองเลยว่าจะต้องเป็นประเทศนู้นประเทศนี้ก็ไม่ได้ต้องเป็นประเทศสหรัฐเนี่ยมันคืออะไรครับ
มันคือเมืองขึ้นไงครับ ที่หม่อมกรพูด <laughs> ไม่หรอกฮะ เรายังมีทางเลือกอยู่ครับ เรามีทางเลือก ขอให้มีผู้นำที่ดี แล้วก็มีรัฐบาลที่โปร่งใส แต่สิ่งที่เราอยากจะให้วิเคราะห์ต่อก็คือเรื่อง การเซ็นปฏิญญาสันติภาพที่ประเทศไทยเรียกนะฮะ แต่ว่าทรัมป์เรียกว่าสนธิสัญญาสันติภาพ ผมอยากจะให้หม่อมกรวิเคราะห์ว่า งานนี้เราเซ็นไปแล้วเนี่ย ผลกระทบที่เราจะเจอในอนาคตอันใกล้นี้คือเราจะเปิดด่านไหม อันที่หนึ่ง อันที่สอง เราจะสามารถเจรจากับเขมรสี่ข้อที่เราเรียกร้องไปให้สำเร็จได้หรือเปล่า หรือว่าจะมีสงครามครั้งต่อไปครับ
ต้องบอกว่าที่เซ็นปฏิญญาอะไรมาเนี่ยนะครับ มันก็เป็นเรื่องที่เป็นเหมือนละครฉากหนึ่งทางการเมืองนะครับ
ครับ
ที่พี่น้องประชาชนแทบจะไม่ได้อะไรเลย
ฮะ
อาจารย์กัมพูชาเป็นผู้ที่รุกรานประเทศไทย
ครับ
นะครับ แล้วก็ฆ่าคนไทย แล้วก็ทำให้ทหารไทยแขนขาดขาขาดจากกับระเบิดอะไรก็ตาม ผมถามว่าคนไทยได้รับการชดเชย ได้รับการตอบแทน ได้รับการเยียวยาหรือไม่จากกัมพูชาครับอาจารย์ มีไหมครับอยู่ในสัญญา
อืม อืมไม่มี
ไม่มีเลย ไม่มีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นการไปเซ็นนี่เซ็นอะไรครับ ในเมื่อการหยุดยิงมันก็ต้องหยุดยิงอยู่แล้ว เพราะกัมพูชาเนี่ยไม่มีศักยภาพในการรบอีกต่อไปเนี่ย จะรบยาวๆก็ไม่ได้เนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการหยุดยิงมันต้องหยุดยิงโดยปริยายอยู่แล้ว ดังนั้นเองสิ่งที่สหรัฐเข้ามาสหรัฐก็ได้ภาพหล่อๆไป แค่นั้น สุดท้ายคนไทยไม่ได้อะไรเลยครับ เจ็บตายโดนระเบิดทหารตาย ถามว่าใครจ่ายครับ รัฐบาลจ่าย รัฐบาลคือใครครับ ก็เอาเงินภาษีคนไทยมาจ่ายอยู่ดี ดังนั้นรัฐบาลไม่ได้เรียกร้องสิทธิพึงมีพึงได้ที่จะดูแลประชาชนคนไทยเลยนะครับ วันนี้เราต้องอพยพคนเป็นแสนๆคนจากแนวชายแดน ประกันสังคมก็ต้องจ่ายเงินเยียวยา ถามว่าฮุนเซนฮุนมาเน็ตได้จ่ายไหมครับ ไม่มีนะครับ ไม่มีนะแต่คำถามจากฝ่ายไทยเลยว่าคุณจะชดใช้อย่างไร ผมก็เลยบอกเออที่เซ็นมาเนี่ยคนไทยได้อะไร นอกจากนายกหรือนักการเมืองได้ภาพ แต่คนไทยเนี่ยได้อะไรเป็นการตอบแทน ผมก็ไม่เห็น ดังนั้นเองวันนี้คนที่ได้กำไรที่สุด ผมอาจจะพูดไปบางเวทีแล้วก็คือสหรัฐได้กำไรมากที่สุด อาจารย์ถูกไหมได้ภาพว่าฉันมาดูแลให้เซ็นสันติภาพกันเรียบร้อย
ถูก
คุณมาเน็ตได้กำไรคนที่สองครับทำร้ายพี่น้องคนไทยแล้วไม่มีความผิดอะไรเลย เป็นผู้ที่หล่อมากเซ็นยิ้มแย้มแจ่มใสฆ่าคนไทยที่บริสุทธิ์แต่ยิ้มอย่าง
อืม
วีรบุรุษว่ายุติสงคราม ฝ่ายไทยไปนี่ไปในฐานะอะไรครับ กลายเป็นตัวประกอบให้ฉากนี้สมบูรณ์แบบเท่านั้นหรือผมตั้งคำถามนะครับ ว่าไปเซ็นแล้วคนไทยได้อะไรก่อน มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยสำหรับคนไทย เงินเยียวยาก็มาจากภาษีคนไทยหมด ผมบอกตรงๆว่าผมไม่ได้มีความสุขกับการไปเจรจาเลย คือผมไม่ได้ ชอบสงครามผมอยากให้สงครามยุติผมเห็นอย่างนั้นอยู่แล้วเพียงแต่ว่าการไปเจรจาเนี่ยมันควรจะมีเงื่อนไขอะไรกับกัมพูชาบ้างนะครับเช่นเรียกร้องความเสียหายนะครับหรือการยึดทรัพย์ผู้นำกัมพูชาที่มีอยู่ในประเทศไทยทำไมไม่ยึดเอามาจ่ายเยียวยาพี่น้องทหารเอามาจ่ายเยียวยาพี่น้องคนไทยไม่ใช่ใช้เงินจากประกันสังคมไม่ใช่ใช้เงินจากบริษัทประกันภัยไม่ได้ใช้เงินภาษีคนไทยเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ ฟังดูแล้วมันก็เป็นแค่ละครฉากหนึ่งทางการเมืองเท่านั้นหรือไงนะครับ
ก็อย่างที่ผมกรพูดนะครับ มันคือละคร เราจะต้องให้ละครฉากนี้มันเดินต่อไป โดยที่เราได้แต่นั่งมองตาปริบๆ แล้วก็ให้เขาทำต่อไป ถ้าประชาชนชาวไทยอยากจะให้ประเทศไทยเราเป็นเอกราช โดยไม่เป็นเมืองขึ้นของเขาอย่างที่หม่อมกรพูดเมื่อสักครู่เนี่ย เราต้องลุกขึ้นมาครับ กากบาทออกความเห็นว่าเราจะเลือกผู้นำที่ดีกว่านี้ จริงไหมครับหม่อมกร
จริงๆแล้วการไปแบบนี้นะครับทางการทูตมันเป็นเรื่องดีนะครับเป็นการแสดงว่าเรารักสันติเป็นการแสดงต่อสากลนะครับแต่การไปแสดงนั้นต้องมียุทธศาสตร์ไปด้วยในใจว่าฉันต้องการข้อความใดไปอยู่ในสัญญา
ครับ ครับ ครับ
ปฏิญญาสันติภาพเนี่ยเราต้องมีในใจนะครับว่ายุทธศาสตร์ของชาติคืออะไร
อืม อืม
ไม่ใช่ให้เขาร่างมาจะเซ็นอะไรก็เซ็นอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ครับทุกอย่างการเคลื่อนไหวของไทยต้องมียุทธศาสตร์ไปด้วยไม่ใช่ว่าไปถ่ายภาพกันสวยงามแล้วจบแล้วเซ็นอะไรก็ได้กับไม้คนไทย
อืม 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 อืมอืม
ไม่ใช่ครับต้องไปแบบมียุทธศาสตร์ถ้าการไปแล้วคนไทยยังไม่ได้อะไรยังไม่ไปถูกต้องไหมอาจารย์หรือไม่งั้นการเซ็นครั้งนี้ต้องมีข้อสงวนอันนี้สำคัญนะอาจารย์ข้อสงวนต้องใส่ไปในนั้นเลยว่าจะทำประชาพิจารณ์เรื่องยกเลิก
อืม ครับ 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 ครับ
เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่สี่ นะครับ
ครับ
ภายในสิ้นปีนี้หรือภายในอีกเดือนก็ตามจึงสงวนสิทธิ์ที่จะยกเลิก
อืม
เอ็ม โอ ยู ไปเลยใส่ไปในข้อความในนั้นเลยว่าสงวนสิทธิ์นะว่าฉันจะยกเลิกถูกต้องไหมอาจารย์
ครับ ครับ
เพราะการไม่ใส่ข้อสงวนสิทธิ์นี้เราจะไม่มีสิทธิ์ยกเลิก เอ็ม โอ ยู อีกแล้ว
ครับ
อาจารย์รู้ไหมเพราะว่าอะไร เอ็ม โอ ยู พวกนี้มันเป็นสนธิสัญญาเพราะถูกทำให้เป็นสนธิสัญญาโดยข้าราชการโดยนักการเมืองใครก็ตามเนี่ยผมไม่อยากพูดถึง เมื่อมันเป็นแล้วมันเลิกยากถูกไหมอาจารย์
ครับ
แต่มันมีข้อเขาเรียกว่าอนุสัญญาเวียนนาที่เวียนนา Convention เกี่ยวกับเรื่อง treaty เรื่องสนธิสัญญาเนี่ยนะครับบอกไว้ว่าถ้าเกิดมีการละเมิดอย่างร้ายแรงเราสามารถยกเลิกสนธิสัญญาได้ซึ่งกัมพูชาร้ายแรงแล้วยิงจรวดเข้ามาถล่มขนาดนี้เรียกว่าละเมิดอย่างร้ายแรงเรายกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่สี่ ได้เลยแต่พอเราไปจับมือดีกับเขาเนี่ย สิทธิเราหมดไปดังนั้นการที่สิทธิเราจะหมดไปถ้าเราใส่ข้อสงวนสิทธิ์ไว้ว่าเดี๋ยวจะทำประชามติจะยกเลิกนะใส่เข้าไปเนี่ยอันนี้ไปเซ็นไม่มีปัญหาแต่เราไม่ได้ใส่ข้อสงวนสิทธิ์ของเราไว้เลยดังนั้นเราปิดทางออกตัวเองและผูกคอคนไทยไว้กับ เอ็ม โอ ยู สี่สาม และ สี่สี่ ไปตลอดชาติอย่างนั้นหรือ
เงื่อนไขมันซับซ้อนจน จนผมฟังหม่อมกรแล้วผมยังนึกไม่ออกหาทางไม่ออกเนาะเหมือนกับว่าทุกอย่างนี่มัน
คือเราปิดกั้นทางออกตัวเองครับต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าจริงๆเรามีทางออกตลอดเวลาแต่เราเนี่ยไปปิดกั้นทางออกของเราเองจริงๆแล้วเนี่ยข้าราชการประจำควรจะบอกนายกรัฐมนตรีว่าตอนเนี้ย
ครับ
ทางเลือกเรามีหนึ่ง สอง สาม สี่เราเลือกอะไรได้บ้างแต่สิ่งที่เขาเลือกมาโดยตลอดเลยนะเพราะผมอยู่ในกรรมาธิการเรื่อง เอ็ม โอ ยู เขาจะไม่ยอมยกเลิกอย่างเดียวเลย ทั้งที่ใน เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม เนี่ยเราเสียเปรียบมากนะครับว่าแผนที่ที่ได้มาต่อไปเป็นแผนที่จากเทคโนโลยีใหม่คือไลด้าภูเขาแม่น้ำชัดเจนขึ้นแต่เส้นเขตแดนจะมาจากแผนที่หนึ่งต่อสองแสนดังนั้นภูมะเขือที่เรายึดมาสิบเอ็ดจุดที่แม่ทัพกุ้งยึดมาจะต้องคืนเขาใช่หรือไม่อันนี้นายกรู้หรือเปล่าผมกราบเรียนเลยว่าที่เรามาถึงทางตันแบบนี้เพราะมีคนไม่บอกนายกรัฐมนตรีในข้อเท็จจริงทั้งหมดเพราะเอกสารที่กระทรวงต่างประเทศนั้นมีเอกสารปั๊มคำว่าลับเยอะมากนะครับและคำว่าลับเหล่านั้นเป็นลับที่ไม่ดีไม่มีประโยชน์ต่อประเทศไทยและประเทศไทยเสียเปรียบและพอปั๊มลับเนี่ยคนไทยก็ไม่มีสิทธิ์รู้นะครับเป็นเรื่องอันตรายมากถ้าคนไทยเห็นเอกสารเหล่านี้ยังไงคนไทยขอยกเลิก เอ็ม โอ ยู แน่ๆแต่ไปปั๊มลับซะแล้วคนไทยจะได้เห็นได้อย่างไรนะครับอันนี้เป็นเรื่องน่ากลัวมากและที่สำคัญที่สุดแม้แต่นายกมีอำนาจสูงสุดยังไม่รู้ความจริงแล้วปล่อยให้นายกเดินไปแบบนี้เซ็นเอกสารแบบนี้ออกมาผมถามว่านายกต้องหาคนรับผิดชอบนะครับเรื่องนี้สำคัญมาก
ครับก็อยากจะให้หม่อมกรช่วยสรุปว่าการที่นายกอนุทินไปที่กัวลาลัมเปอร์เที่ยวนี้ ประเทศไทยเรา ได้ประโยชน์อะไรบ้างครับ
ก็ได้ภาพครับได้ภาพออกมาตามที่เห็นตามข่าวได้ภาพคู่กับทรัมป์ได้ภาพคู่กับคุณมาเน็ตได้ภาพคู่กับอันวาอิบราฮิมอันนี้ได้แน่ๆเพราะเป็นภาพไปแล้วในหนังสือพิมพ์นะครับแต่ถามว่าคนไทยได้อะไรนั่นน่ะคนไทยไม่เคยได้รับการเยียวยาจากคุณมาเน็ตหรือฮุนเซนเลยไม่ได้รับการเยียวยาจากเขมรทั้งที่มีคนเจ็บและตายผมถามว่าแขนขาทหารที่หายไปรัฐบาลเอาคืนมาได้ไหมครับไม่ได้ เงินก็ทดแทนไม่ได้เงินทดแทนชีวิตก็ไม่ได้แล้วถามว่าทำไมจึงไม่เรียกร้องสิ่งเหล่านี้กับคุณมาเน็ตที่เขามานั่งตรงนี้ว่าคุณต้องชดใช้ความเสียหายให้กับคนไทยแม้เงินจะทดแทนสิ่งเหล่านี้ไม่ได้แต่อย่างน้อยคุณแสดงความรับผิดออกมานั่นคือสิ่งที่ประเทศไทยควรจะชี้ออกไปว่าคุณต้องรับผิดเราถึงเซ็นถ้าคุณไม่รับผิดนะอาจารย์คราวหน้าเขาจะทำแบบนี้อีกเพราะเขาไม่ต้องรับผิดแล้วเขาก็ได้ถ่ายรูปหล่อๆกับโดนัลด์ทรัมป์อย่างนี้เหรอเป็นเรื่องที่เจ็บปวดสำหรับพี่น้องที่สูญเสียนะครับก็เลยคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยทีมยุทธศาสตร์ของท่านนายกเนี่ยควรจะให้มุมหลายๆมุมกับท่านนายกว่าไปครั้งนี้ควรจะวางตัวอย่างไร อะไรควรเซ็นอะไรไม่ควรเซ็นหรือควรจะวางหมากอย่างไรอันนี้มันเหมือนกับเราเดินไปเลยแล้วเราก็เซ็นไปเลยออกมาอย่างไรก็เซ็นไปอย่างนั้นแล้วสุดท้ายกลับมาก็คือความว่างเปล่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นบอกว่าได้สันติภาพมันต้องได้อยู่แล้วครับเพราะว่าประเทศกัมพูชาเนี่ยรบต่อไปก็มีแต่สูญเสียและมันกลายเป็นสันติภาพชั่วคราวที่เขาจะมาทะเลาะกับเราอีกในวันหลังแน่ๆเพราะเขาไม่มีบทเรียนหรือบทลงโทษกับเขาเลย
ครับเห็นด้วยกับหมอกรทุกประการครับและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะมีโอกาสแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดในรัฐบาลนี้ในรัฐบาลหน้ากราบขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง ดีบีซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร